คุณผู้ฟังเองได้ทั้งฟังหรือว่าชมนะทั้งทางทีวี ก็จะเห็นเรื่องของสถานการณ์การเมืองที่ช่วงนี้อาจจะ ดูชุลมุนไหมสำหรับเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลระหว่าง พรรคสีแดงกับพรรคสีน้ำเงินเขาทำอะไรกันแล้วเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องของการแบบมีเรื่องของการเอาคืนนะเอาคืนตำแหน่งรัฐมนตรีไหนบ้างยังไงเนี่ยหรือว่าจะนำไปสู่เรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีได้จริงหรือไม่แบบไหนนะคะไปคุยกันดีกว่าค่ะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตรกุลค่ะอาจารย์อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณโบครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะอาจารย์ปริญญาเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้ดูฝุ่นตลบชุลมุนไหมคะอาจารย์
ความจริงก็คาดหมายกันมา นานแล้วครับว่าถึงวันหนึ่งเนี่ย พรรคเพื่อไทยเขาต้องขอกระทรวงคมนาคมโทษทีกระทรวงมหาดไทยคืน เขาต้องขอคืนแน่ นะครับเพราะว่าเขาต้องเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้ง ทั้งในแง่ของ การสร้างผลงาน นะครับในการที่จะไปหาเสียงกับประชาชนต้องมีผลงาน แล้วก็ในแง่ของการเตรียมพื้นที่ด้วย นะครับถ้าใครดูแลกระทรวงมหาดไทยมันก็มีความได้เปรียบ นะครับทีนี้ พอพรรคยิ่งพรรคภูมิใจไทย กับพรรค เพื่อไทยจะดูจะมีความขัดกัน นะครับใน ก็ยิ่งต้องการกระทรวงมหาดไทยคืนเพราะว่าอย่าลืมว่า ในพื้นที่เนี่ยนะครับคือสสเขตซึ่งมี400คน คือสสเรามี500คนนะครับ400คนก็เป็นสสเขต100ก็เป็นสสบัญชีรายชื่อเนี่ยอย่าลืมว่าทั้งเพื่อไทยกับภูมิใจไทยก็เป็นบ้านใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องแข่งกันเยอะ ใครดูแลกระทรวงมหาดไทยก็จึงเรียกว่า ก็คงถือกันว่ามีความได้เปรียบมากกว่า นะครับเมื่อต้องมาแข่งกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะเป็นบ้านใหญ่ทั้งคู่เป็นระบบบ้านใหญ่ทั้งคู่ดังนั้น เมื่อ ทีแรกเนี่ยเพื่อไทยเขายอมให้ หลายคนก็บอกพลาดที่เพื่อไทยไปให้ ภูมิใจไทยความจริงก็เรียกว่าพลาดก็ไม่ถูก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าลำพังเพื่อไทยเนี่ยนะครับเมื่อปล่อยมือกับพรรคก้าวไกล ในตอนนั้นคือจะเป็นพรรคก้าวไกลอยู่เนี่ยฮะ เมื่อปล่อยมือพรรคก้าวไกลเนี่ยพรรคเพื่อไทยโดยลำพัง141เสียงเนี่ยเขาตั้งรัฐบาลไม่ได้ ก็ต้องการภูมิใจไทย นะครับเพราะถ้าไม่มีภูมิใจไทยเนี่ยเขา ตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ นะครับดังนั้น
ค่ะ
เพื่อทำให้ภูมิใจไทยเนี่ย นะครับไม่เป็นรวมกับพรรคก้าวไกลอ่ะต้องมากับภูมิกลับมากับเพื่อไทยเนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็เป็นข้อต่อรอง นะครับแล้วเพื่อไทยก็ต้องให้ นะครับเพื่อเอาภูมิใจไทยมาเป็นพวกมาตั้งรัฐบาลด้วยกัน นะครับทีนี้ผมเข้าใจว่า นอกจากการที่มีความระหองระแหงกันมากขึ้น ภูมิใจไทยที่ก็ถูกสื่อมวลชนตั้งชื่อเป็นภูมิใจขวางตั้งฉายาเป็นภูมิใจขวางใช่ไหมครับในปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ ในเรื่อง ของ พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ตอนนี้เขาก็มีความมั่นใจมากขึ้นจากการมี พรรคกล้าธรรม นะครับแม้ว่าร้อยเอกธรรมนัสจะปฏิเสธนะครับว่าไม่ใช่สาขาของพรรคเพื่อไทย
อืม
นะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ย นะครับคนก็ค่อนข้างเห็นว่าความสัมพันธ์อันดี นะครับอย่างยิ่ง นะครับระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับ คุณทักษิณ
ค่ะ
นะครับก็เห็นได้ว่า พรรคกล้าธรรมเนี่ยก็มีศักยภาพในการไปดึงเอาสส จากฝ่ายค้านมาเป็น สมาชิกมาเป็นสสของพรรค นั่นคือทำให้ตัวเลขของฝ่ายค้านเนี่ยมาอยู่กับรัฐบาล
อืม
แล้วรัฐบาลพรรคกล้าธรรมก็คือพันธมิตรอันใกล้ชิดของพรรคเพื่อไทยอย่าลืมนะครับพรรคกล้าธรรมเนี่ย นะครับมีสสที่มาจากการเลือกตั้งคนเดียวนะครับคือที่นครศรีธรรมราช
อืม
นะครับ25 26 คนของเขาเนี่ยนะครับมีคนเดียวนะครับที่เหลือนี่คือเป็นสสจากพรรคพลังประชารัฐ ความหมายคืออะไรคุณโบความหมายคือว่าก็แปลว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้นะครับตัวเลขของเขาเนี่ย ถ้าหากว่าภูมิใจไทยเกิดอยู่กันต่อไม่ได้แล้วเนี่ย นะครับตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็อยู่ได้นะครับ แม้จะไม่มีภูมิใจไทย
โอ้
แต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่มีภูมิใจไทยก็รัฐบาลก็พังเลย แต่ตอนนี้แม้ว่าไม่มีภูมิใจไทยเนี่ยตัวเลขก็ยังได้อยู่ นะครับเพราะตัวเลขของสสรัฐบาลขณะนี้ประมาณสัก320นะครับคุณโบ20 นิดๆหักภูมิใจไทย69เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
พรรคเพื่อไทยก็จะมีอยู่250หรือ240ไปปลายๆก็ยังเกินครึ่ง เพราะสสตอนนี้สภาเนี่ยมันเหลือแค่493คนนะครับไม่ได้มีเต็ม500นะครับ
อืม
นี่เองครับ พอ ว่าง่ายคือพรรคเพื่อไทยก็มีสถานะที่เรียกว่า
อืม
พรรคภูมิใจไทยจะมา ต่อรอง มากเหมือนแต่ก่อนเนี่ยอำนาจต่อรองก็น้อยลงเพราะว่าตอนนี้
ยากละ
เพื่อไทยบวก กล้าธรรม นะครับสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีภูมิใจไทยไง
ค่ะ
อันนี้เลยครับคือที่มาครับของความที่คุณทักษิณอยู่ดีก็พูดขึ้นมา เพราะไหนๆจะปรับครม.แล้วนี่ก็แปลว่าเตรียมมานะ ในการเลือกตั้ง
อืม
อีก2 ปีคงไม่ถึงอ่ะ ดูรูปการแล้วเนี่ยจะมีเลือกตั้งก่อนก็มาลาครับ
ค่ะ โอ้ฉะนั้นเรียกว่า
นี่คือที่มา ทีนี้คำถามคือ
ตอนนี้ภูมิใจไทยเองก็ต้องแบบสั่นแล้วนะอาจารย์อ่า
แล้วคุณอนุทินและภูมิใจไทยและคุณเนวินจะยอมเสียไหม
อืม
กระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
อันนี้แหละครับให้ดูเกมต่อรองกันระหว่างคุณทักษิณและคุณเนวิน ที่เห็นหน้าฉากนะครับคุณแพทองธารคุณอนุทินก็ยังดีกันอยู่เนี่ยแต่จริงๆเนี่ยคนตัดสินใจชี้ขาดเนี่ยคือสองคนเนี่ย คือนายใหญ่กับครูใหญ่
อืม
ต้องดูนะครับ
อืม
ทีนี้คุณเนวินจะไม่ยอม
ค่ะ
ก็ถึงขั้น จะต้องออกจากรัฐบาล พร้อมไหม คุณทักษิณจะถึงขั้นว่าเอา ให้ได้และพร้อมจะขับภูมิใจไทยออกเนี่ยเกมก็เดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งใหม่เร็วขึ้น
อืม
เพราะการผลักภูมิใจไทยไปอยู่กับฝ่ายค้านเนี่ย พรรคประชาชนเขาก็พูดแล้ว นะครับพรรคภูมิใจไทยเองก็ไม่ได้ปิด คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคุณอนุทินประกาศแล้วนะครับ ว่าคราวหน้าเนี่ยก็ไม่ได้ปิดกั้นนะถ้าจะตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาชน
อืม
นะครับส่วนพรรคประชาชนเขาก็ประกาศนะครับว่าเอาเข้าไปเสียบแทนภูมิใจไทยเขาก็ไม่เอานะ
อืม
นั้นคุณทักษิณเนี่ยไม่มีทางอื่นนะครับ อาจจะเหลือพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า นะครับพลเอกประวิตรยังมีสสเหลืออยู่ประมาณสัก10 กว่าคนเกือบ20 คนใช่ไหมครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับก็อาจจะเป็นตัวที่เข้ามาแต่ว่า เนื่องจากว่าเป็นเขี่ยเขาออกไปแล้วเนี่ยจะไปง้อกลับมาได้ง่ายๆเหรอ
อืมพักกลับไหม <laughs>
แต่สสของพลเอกประวิตรนะฮะ
อืม
อาจจะอยากมาไง
ค่ะ อ่า
อาจจะมาในสภาพเป็นแบบ
บอกตัวเอง
ไม่ได้มาทั้งพรรคหรือเปล่ามาเป็นกลุ่มแล้วก็เป็นสภาพคล้ายๆงูเห่าหรือเปล่า
อืม
นะครับทีนี้ ทางภูมิใจไทยก็มีอำนาจต่อรองอันหนึ่ง คุณโอครับ
ค่ะ
คือเขาก็ต้องพยายามรวมตัวกับพรรครวมไทยสร้างชาติ คือถ้าแพ็คคู่อ่ะ
อืม
ภูมิใจไทยมี69ใช่ไหมฮะ รวมไทยสร้างชาติมี36
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับรวมเป็น101นะครับ105คนอ่ะ
ค่ะ
ถ้าเขามัดกันแน่นเนี่ย ภูมิใจไทยพรรคเดียวขาดได้แต่ถ้าเกิด ถ้าภูมิใจไทยออกเนี่ยรวมไทยสร้างชาติก็ออกด้วยนะอย่างเงี้ย อำนาจต่อรองก็จะมากขึ้น แต่ถามจริงๆนะครับว่ารวมไทยสร้างชาติเขาพร้อมจะออกไปจริงหรือเปล่า ก็คงไม่ไง
อืม
แล้วก็ตอนนี้รวมไทยสร้างชาติเองเนี่ยไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ สัญญาณของการที่ มีความ จะแยกทางกันในพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ก็เกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เริ่มจาก แลมโบ้ แล้วก็คุณสุชาติชมกลิ่นใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ก็แปลว่า ภูมิใจไทยจะ อาจจะแนบแน่นกับคุณพีรพันธ์แต่กับลูกพรรคที่เหลือเนี่ยอาจจะไม่ใช่ ดังนั้นภูมิใจไทยเองตอนนี้อำนาจต่อรอง นะครับก็อาจจะน้อยลง ก็เรียกว่า อาจจะเป็นไปได้นะ ถ้าจะมองผมจะมองเกมว่าตอนนี้ไม่พร้อมแตกหัก
อืม
อาจจะยอมเสียมหาดไทยแต่คำถามคือ กระทรวงที่มันพอฟัดพอเหวี่ยงกันคือกระทรวงคมนาคม ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งเพื่อไทยก็ไม่ยอมให้อยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่ยอมให้เขาจะให้หรือเปล่า
ไม่ให้อืม
ถ้าให้คมนาคมบวกสาธารณสุขเนี่ยผมว่าเขายอมเสียมหาดไทยนะ ยอมแลกกัน แต่ว่า
อืม
<laughs> แต่ผมไม่คิดว่าเพื่อไทยจะยอมเสียคมนาคม จะให้สาธารณสุขเฉยๆเนี่ย เพื่อไทยก็ยอมให้ได้ แต่กระทรวงสาธารณสุขเมื่อเทียบชั้นกับมหาดไทยก็ด้อยกว่า นี่แหละครับคือเกมต่อรองทางการเมืองฮะระหว่างสองพรรคนี้
ค่ะ โอ้โห มันดูแบบ <laughs> จะพูดยังไงเพราะมันดูนั่นแหละค่ะถึงอย่างที่อาจารย์บอกว่าหลังภูมิใจไทยเขาก็ จะให้ไปกลับไปแล้วเอาสาธารณสุขกลับมาอย่างเดียวมันก็ เขาก็เคยมีอยู่แล้วนะกระทรวงสาธารณสุขอะซึ่งมันไม่เท่ากับมหาดไทยแน่ๆอาจารย์ถ้าอย่างนั้นเรื่องของการปรับครม.อาจารย์มองยังไงคะนอกจากเรื่องของมหาดไทยแล้วเนี่ย
คือการปรับครม.มันเกิดแน่นะคุณโบ
อ่าค่ะ
มันเกิดแน่นอนนะปรับครม.ปรับแน่นอน เพราะว่าอันที่หนึ่งคือพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขามีระบบที่ผมพูดตรงๆนะครับเป็นระบบที่คล้ายๆกับ
ค่ะ
ผลัดเปลี่ยนกันอะ
อืม
เพราะในพรรคเพื่อไทยก็มีกลุ่มเยอะมีมุ้งเยอะ เขาต้องจัดกันอะ คือ ถ้าไม่แน่จริงเป็นยาว4 ปีไม่ได้ครับ จะเป็นกันสักปีหนึ่งปีครึ่ง หรือสั้นกว่านั้น แล้วจะหมุนให้คนอื่นเข้ามาแทนไง นะครับระบบในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับจะมีระบบผลัดกันเป็นอยู่ ดังนั้นเนี่ยเมื่อถึงระยะหนึ่งเขาจะปรับครม.ในพรรคคือในพรรคเขาเนี่ยคือเรียกว่าปรับเล็ก จะมีการปรับอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่ทีนี้เมื่อจะมีการปรับแล้วก็ถือโอกาสปรับ
ค่ะ
กับภูมิใจไทยด้วยไหม ตอนนี้คุณทักษิณก็แบไพ่นี้ออกมา ว่าจะขอกระทรวงคมนาคมคืนแล้วเขาคงไม่ถอนตัวจากครม.จากรัฐบาลแล้วมั้งเนี่ยคุณทักษิณก็พูดอย่างนี้ใช่ไหม
มหาดไทย อืม
ทีนี้มันก็เป็นเกมนี้ด้วยนะ คุณโบ มันมีเกมที่เกี่ยวข้องกันอยู่ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
คือคุณทักษิณต้องการจะสร้างผลงานด้วยเรื่องคาสิโน ผมพูดผิดพูดเอาใหม่
อ๋อ
Entertainment Complex
ค่ะ
ซึ่งมีคาสิโนอยู่ไม่เกิน 10% เนี่ย นะครับ
อ่า
คือ Entertainment Complex เป็นที่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ทำได้เลยฮะ
อ่า
ไม่ต้องแก้กฎหมายด้วย ที่มันต้องเข้าสภาเพราะอะไรครับ
ค่ะ
เพราะว่า เจ้ามือการพนันเนี่ยนะครับตามพรบการพนันมีเฉพาะรัฐบาลครับ
อืมอืม
มีเฉพาะรัฐเท่านั้นที่เป็นเจ้ามือได้ออกหวยลอตเตอรี่ได้ จะไปให้เอกชน มีการพนันได้มันต้องแก้กฎหมาย ต่อกฎหมาย มันถึงต้องเข้าครม.ไง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะเอาเข้าครม.ใหม่ถ้าจะเอาให้ได้นะ ทีนี้ภูมิใจไทยจะยกมือให้ไหม ใช่ไหมฮะเพราะเลขาธิการเนี่ย
ค่ะ
นะครับบุตรชายของครูใหญ่ คุณชัยนกใช่ไหมครับเขาก็ประกาศว่ามันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนสุด
ค่ะ
เรื่องด่วนอื่นมาก่อน
อืม
ใช่ไหมฮะความเดือดร้อนประชาชนมาก่อนภัยธรรมชาติต่างๆมาก่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ตรงเนี้ย จะเป็นการกดดันหรือเปล่า ว่าถ้าหากไม่ยอมยกมือให้ก็ได้จังหวะเลย
ปรับเลย
เอายึดกระทรวงมหาดไทยคืนเลย แล้วจะไปก็ไม่เป็นไร
อืม
กล้าทำก็ช่วยรวบรวมเสียงสสจนอยู่ได้แล้ว นะภูมิใจไทยก็ต้องยอมเป็นฝ่ายค้านไป นะครับในระยะเวลาที่เหลืออยู่ถ้าหากอยู่ครบเนี่ยมันอีกตั้ง2 ปี ภูมิใจไทยจะยอมเสี่ยงไหมที่เป็นฝ่ายค้าน นี่แหละครับ ถ้าภูมิใจไทยยอมถอยไปออกไปก็ต้องมั่นใจแล้วว่าเดี๋ยวต้องมีเลือกตั้ง ไม่ช้านาน
อืมอืมอืม
ทำให้ตอนนี้ดูเหมือนว่านะ ดูเหมือนว่าขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
ด้วยอิทธิฤทธิ์ของร้อยเอกธรรมนัสนะครับทำให้ พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับจะเป็นต่อพรรคภูมิใจไทยอยู่เล็กน้อย จากเดิมพรรคภูมิใจไทยเป็นต่อคือขี่หลัง เพื่อไทยมาตลอด นะแต่พอถึงจุดที่ พรรคเพื่อไทยก็อยู่ได้แม้ไม่มีภูมิใจไทยเนี่ย สถานะของการขี่หลังของภูมิใจไทยก็น้อยลง นะครับ
ค่ะ
ทีนี้มันมีเกมเพิ่มอีกอันนึงมันมีเรื่องเกี่ยวข้องกันคุณโบ
ค่ะ
คือเรื่องคดีฮั้วเลือกสว
อ้าว
เพราะพรรคน้ำเงินเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ นะครับ เหมือนที่สื่อมวลชนเรียกว่ามีสวสีน้ำเงิน
อืมค่ะ
นะครับ ตรงเนี้ย มันก็เป็นเรื่องของ สภาสูง คือวุฒิสภาเนี่ยนะครับ ถามว่าทำไม มันถึงต้องมีเรื่องสว นะครับที่เป็นเกมเรียกว่า ค่อนข้างแรง
อืม
ใช่ไหมครับมีการ เรียกว่าถึงขนาดใช้พ้นตำแหน่งกันเป็น สิบคนน่ะ
อืม
แล้วถ้าว่ากันตาม เอกสารลับของ DSI ซึ่งก็ไม่ลับแล้วนะครับ เอกสารลับแบบคนรู้กันหมดนะฮะมาเปิดเผย จากใครก็ไม่ทราบได้ DSI ก็บอกว่า มีการทำอย่างเป็นขบวนการ มีวันเวลาสถานที่มีจำนวนเงินแล้วก็ถึงกับระบุว่า มี คนซึ่งได้รับเลือกเป็นสวเนี่ยที่มีชื่อตรงตามโพยเนี่ยถึง138คน
อืม
คุณโบครับนี่เป็นร้อยนะมันไม่ใช่10 คนนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมสวถึงเล่นกันถึงได้เป็นเรื่องใหญ่ ก็เพราะอำนาจสวเนี่ยนะครับ ที่สำคัญที่สุดคืออำนาจในการเลือก หรือให้ความเห็นชอบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและปปชกกตและองค์กรอิสระครับคุณโบ
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้าหากว่าสวสีน้ำเงินเป็นเรื่องจริง ก็แปลว่าสีน้ำเงินก็จะคุมหมดไงในการตั้ง องค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญ ทำให้สีแดงเขาเลยต้อง ยอมไม่ได้หรือเปล่า ตรงนี้แหละครับนำมาสู่สิ่งที่เราเห็นกัน นะครับ
อืม
แล้วก็ต้องติดตามดูกันต่อไป นะครับเพราะเรื่องตอนนี้เนี่ยมันจะไปสองทาง
ค่ะ
นะครับทางหนึ่งก็ไปที่
ค่ะ
ทางกกต.ก็ต้องส่งเรื่องให้ศาล ฎีกานะครับถ้าศาลฎีการับคำร้องไว้เมื่อไหร่เนี่ยสวต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในชั้น คณะกรรมการชุดเล็ก นะครับที่กำลังมีการเรียกไปให้ปากคำเรียกไปสอบอยู่เนี่ยให้ไปชี้แจงอยู่เนี่ย พอเสร็จในชุดเล็กปุ๊บเขาต้องส่งชุดใหญ่กกต.7 คนชุดใหญ่มีมติส่งไปศาลฎีกากี่คนเนี่ยต้องติดตามดูต่อไปก็สำคัญมากก็ศาลฎีการับคำร้องว่ากี่คนก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทุกคนเลยครับที่ศาลรับคำร้องไว้ นะครับและในช่วงเนี้ย กำลังมีการเลือก นะครับทั้ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
2 คน นะครับซึ่ง2
ค่ะ
คนก่อนเนี่ยสวเขาไม่เอา เขาไม่รับ เดี๋ยวต้องเสนอเข้ามาใหม่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วมีปปช.อีกเดี๋ยวไม่ช้านานจะมีกกต.อีก
ค่ะ อ่า
นะครับมีอัยการสูงสุดอีกเนี่ยนะโห นะครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับสวเขาก็เร่ง นะครับแม้เสียงข้างน้อยก็จะทักท้วงไง ว่าเอ๊ะ ในเมื่อสวเนี่ยมีข้อครหา ในเรื่องของคดีหัวเลือกสว เราควรจะรอให้เรื่องนี้มันยุติก่อนหรือเปล่า ชะลอเรื่องการเลือกองค์กรอิสระไว้ก่อนดีไหม แต่สวเสียงข้างมากเขา ก็เดินหน้าต่อไง เดินหน้าต่อเหมือนกับเร่งด้วยซ้ำไป นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ คณะกรรมการชุดเล็กของกกต.เนี่ย นะครับตามระเบียบภายในเนี่ย ของกกต.นะครับเขาต้องทำคำร้องต่างๆให้เสร็จ ส่งให้กกต.ชุดใหญ่ในภายใน1 ปี นะครับ 1 ปีมันก็คือจะครบเดือนกรกฎาคมไง
อืม
คือเดือนหน้าแล้วคุณโบ
ค่ะ
นะครับกกต.ชุดใหญ่ไม่ทราบพิจารณานานแค่ไหนแต่ไม่เกินเดือนก็ต้องส่งต่อให้ศาลฎีกา ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตไงครับว่าไอ้ตรงนี้ทำให้สวเลยเร่งหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะเปิดสภาทีเดือนกรกฎาคมพับไปได้เดือนหน้าเลยก่อนที่เรื่องจะไปถึงศาลฎีกาหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมครับ ทีนี้อีกทางหนึ่งก็คือ DSI เขาก็ทำไปคู่กัน
ค่ะ
นะฮะ DSI ก็ถูกมองว่าเป็นทางฝั่งแดง ใช่ไหมฮะ แล้วเลยมีสวเนี่ยทางฝั่งน้ำเงินก็เลยไปร้องศาลรัฐธรรมนูญและมีผลทำให้คุณทวีสอดส่องต้องถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ เฉพาะในส่วนที่ดูแล
อืม
DSI นะครับไม่
ค่ะ
หยุดทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยเป็นเกมที่ พัวพันกันหมดเลยครับกับเรื่องการเมืองระหว่าง ขั้วสีแดงกับขั้วน้ำเงิน นะครับเหมือนกับมวยฮะมีมุมแดงกับน้ำเงินอะ ในขนาด ครับ
ค่ะอาจารย์โอ้อีกหนึ่งเงื่อนหรืออีกหนึ่งเรื่องที่มันมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องคือวันที่13มิถุนายนนี้ด้วยไหมคะอาจารย์
อันนี้ก็จะเป็นข้อที่เรียกว่าข้อเพลี่ยงพล้ำ
อืม
ได้นะครับของคุณทักษิณ นะครับ เพราะว่า
ค่ะ
13เนี่ย ศาลฎีกาก็จะมีการ ไต่สวนและมีคำสั่ง
ค่ะ
นะครับคือเขาไต่สวนว่าที่ออกหมายจำคุกเนี่ยปรากฏว่าคุณทักษิณไม่ได้อยู่ในเรือนจำศาลก็ไต่สวนว่า
อืม
มีการไม่ปฏิบัติตามหมายจำคุกหรือไม่ซึ่งมันมีเหตุยกเว้นอยู่แล้วไงฮะ คดีของป่วยคนป่วยนะครับที่สถานพยาบาลของเรือนจำรักษาไม่ได้
ค่ะ อืม
นะครับหรือมีโรคเฉพาะทาง ที่ไม่มีแพทย์พยาบาลที่เชี่ยวชาญรักษาได้ นะครับ เหตุเนี้ย สามารถส่งตัวมารักษาตัวนอกเรือนจำได้ แต่ที่เมื่อรักษาเสร็จอาการทุเลาลงแล้ว หรือโรคเฉพาะทางรักษาแล้ว ก็ต้องส่งกลับไปอยู่สถานพยาบาลของเรือนจำคือต้องส่งกลับเรือนจำถ้ายังป่วยอยู่
ค่ะ อืม
ก็ต้องส่งไปยังต้องอยู่ในโรงพยาบาลของเรือนจำ การที่คุณทักษิณอยู่ตลอด180วันเนี่ยแปลว่าอาการเนี่ยไม่ทุเลาลงเลย ส่งกลับเรือนจำไม่ได้ นะครับซึ่งอธิบดีเนี่ยเขาก็อนุมัติตามความเห็นทางการแพทย์ เลยให้อยู่ต่อจนครบ180วันชั้น14มาตำรวจนะครับแต่พอดีพอแพทยสภาเขามีมติว่า
อืม ค่ะ
คุณหมอที่ให้ความเห็นเนี่ย ให้ความเห็นทางการแพทย์ที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมาไง
อืม
ทีนี้ผมเข้าใจว่า รัฐมนตรีสาธารณสุขคือคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย ผลที่ส่งเรื่องกลับไปแพทยสภาเนี่ย ผลที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือว่า จะทำให้ เรื่องนี้ นะครับกว่าแพทยสภาจะมีมติ ยืนยันกลับไป นะครับมันอาจจะเกิน13 มิถุนายนไง
ค่ะ ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่าเรื่องที่หนึ่ง การที่แพทยสภาเขาจะยืนยันคุณสมศักดิ์เนี่ย นะครับ ต้องมีเสียง2 ใน 3นะครับ ก็ต้องดูซิว่า แพทยสภาจะมีเสียงถึงไหม2 ใน 3
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันที่สองคือมันก็เป็นการทำให้เรื่องยังไม่จบนะเพราะถ้ามันจบเรื่องก่อน13มิถุนายนเนี่ย13มิถุนายนก็จะเหมือนกับก็จะไปต่อเลยไง
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะว่าเหตุผลประการเดียวที่กรมราชทัณฑ์เขาจะบอกศาล นะว่าการที่คุณทักษิณอยู่ชั้น14เนี่ยก็เหมือนอยู่ในคุกนั่นแหละ เพราะเขาป่วยแล้วระเบียบราชทัณฑ์อนุญาตให้รักษาตัวนอกเรือนจำได้ และที่ไม่ส่งกลับเรือนจำก็เพราะว่า แพทย์ให้ความเห็นว่ายังส่งกลับไม่ได้เนี่ยแหละครับคือข้อต่อสู้แต่ถ้าหากความเห็นทางการแพทย์เนี่ยมันมาจาก
อืม
ถูก แพทยสภาเขาบอกว่าให้ความเห็นไม่ตรงข้อเท็จจริงเนี่ยอันเนี้ย
อืม
คุณทักษิณก็ตกที่นั่นลำบากมัน13นะครับก็ต้องติดตามดูครับ แต่ว่าผมยังคิดว่านะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
มันอาจจะวันเดียวไม่จบ ให้เราฟังถ้าวันเดียวจบก็มีคำสั่งเลย
อืม
ถ้าวันเดียวไม่จบอาจจะมีอีกนัดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ให้รอดูครับ
ต้องรอดูต้องรอดูทั้งวันที่13 มิถุนายนนะ
ว่า ศาลฎีกาท่าน จะเรียก พยานบุคคล มาไต่สวนเพิ่มเติมหรือเปล่าถ้าเรียกก็ต้องมีนัดหนึ่ง ให้รอฟังครับทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ รอฟัง
ทำให้การเมืองในช่วงครึ่งปีหลังนะครับคือมิถุนาไปเนี่ยผมจริงไม่ครบครึ่งปีนะฮะมิถุนายนเป็นต้นไปร้อนแรงขึ้นมาเลยครับ
ค่ะ
ร้อนแรงไปถึงเนี่ยมิถุนากรกฎาสิงหาใน3 เดือนเนี่ย การมันจะร้อนแรงครับ
เราต้องจับตาค่ะอาจารย์เดี๋ยวต้องได้คุยกันต่อในทุกวันอังคารค่ะอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ